ในปี 1947 ในทะเลทรายนิวเม็กซิโกพนักงานคนหนึ่งได้ยินสัญญาณแปลกๆ ทางวิทยุ ซึ่งทำให้สุนัขของเขาเห่าอย่างบ้าคลั่งชายคนนี้เชื่อมต่อเครื่องอื่นๆอีกหลายเครื่องแต่ไม่สามารถเข้าใจเสียงประหลาดนั้นได้จึงโทรไปที่สถานีอื่น ซึ่งแจ้งเขาว่าสัญญาณมาจากรอสเวลพนักงานคนนั้นพาสุนัขและวิทยุไปด้วยและออกเดินทางไปจนกระทั่ง เห็นควันและแสงในระยะไกลรถบรรทุกของเขาเกิดไฟดับกระทันหันและสุนัขก็กระโดดออกมาเห่า เจ้าหน้าที่ติดตามไปและพบว่าบริเวณดังกล่าวมีไฟไหม้และมีสิ่งแปลกประหลาดอยู่ตรงกลาง ในขณะนั้น เขาได้ยินเสียงบางอย่างและตกใจกลัวเมื่อมองขึ้นไปที่แสงสว่างจ้ามาก ในทวีปแอนตาร์กติกาในปี 2003 กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ เห็นวัตถุประหลาดฝังอยู่ใต้พื้นน้ำแข็งลึก 5 เมตร บนเครื่องสแกนเนื่องจากไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับวัตถุดังกล่าวพวกเขาจึง ตัดสินใจส่งวัตถุดังกล่าวไปยังสถานีวิจัยของ นาซา ในระหว่างนั้นที่มหาวิทยาลัยแคลเฟียนักเข้ารหัสลับจูเลียนกำลังพยายามสอนนักเรียนในชั้นเรียนของเขาในขณะที่นักเรียนคนหนึ่งคอยจีบเขาอยู่เรื่อย เนื่องจากเขาไม่สนใจเธอเธอจึงส่งอีเมลข้อความหยาบคายถึงเขาแต่เขากลับปิดแล็ปท็อปของเขาหลังเลิกเรียนจูเลียนได้พบกับด็อกเตอร์ บัคแมนซึ่งได้รับภาพถ่ายดาวเทียมของวัตถุประหลาดที่พวกเขาพบในแอนตาร์กติกา มันใหญ่โตมาก จนตอนแรกพวกเขาคิดว่ามันเป็นวาฬที่กลายเป็นฟอสซิลแต่แล้ว พวกเขาก็พบสัญญาณวิทยุแปลกๆที่มาจากมันพวกเขาบันทึกสัญญาณนั้นลงในซีดีที่บัคแมนให้จูเลียนศึกษาไม่กี่ชั่วโมงต่อมาจูเลียนก็หมกมุ่นอยู่กับความหมายที่ซ่อนอยู่ของสัญญาณนั้น มันแยกแยะข้อความและกลุ่มพันธุ์ได้ ซึ่งหมายความว่ามันไม่ได้สุ่มเลยการรันซอฟต์แวร์พิเศษ บนคอมพิวเตอร์แสดงให้เห็นว่าสัญญาณนั้นมีความถี่ที่น่าประทับใจแรงกว่าสิ่งใดๆบนโลกจูเลียนนำผลลัพธ์เหล่านี้ไปให้บัคแมนและโน้มน้าวให้เขาหาที่ให้เขา นักวิทยาศาสตร์สองคนยังพบสัญญาณวิทยุประหลาดและเนื่องจากพวกเขาไม่สามารถระบุได้พวกเขาจึงส่งมันไปที่หอดูดาว ในแอริโซนาที่นั่นนักวิทยาศาสตร์อีกสองคนสังเกตเห็นว่าสัญญาณได้รับการเพิ่มระดับ และตกลงที่จะส่งมันไปที่นาซาไม่กี่วันต่อมาจูเลียนอยู่บนเครื่องบินที่กำลังมุ่งหน้าสู่ทวีปแอนตาร์กติกา พายุที่โหมกระหน่ำทำให้เครื่องบินสั่นอย่างรุนแรง และนักบินก็ประสบปัญหาในการเตรียมพร้อมลงจอดเนื่องจากทัศนวิสัย ไม่ดีโชคดีที่ฐานทัพมีไฟสว่าง และนักบินใช้ไฟเหล่านี้เป็นแนวทางในการลงจอดเครื่องบินถลายไปเล็กน้อยแต่โชคดีที่หยุดลงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ใดๆเมื่อจูเลียนเข้ามาในฐานทัพในที่สุดเขาก็ได้รับการต้อนรับจากไนลาซึ่งพาเขาไปชมรอบๆและแนะนำเขาให้รู้จักกับหัวหน้าหมอเคียร่า จากนั้นจูเลียนก็ถูกพาไปดูวัตถุลึกลับที่ถูกขุดขึ้นมาพวกเขาจะสังเกตเห็นว่ามันละลายในอัตราที่ผิดปกติก็ตามทั้งเคียร่าและจูเลียนคิดว่ามีโอกาสที่วัตถุนั้น อาจเป็นของนอกโลกจูเลียนมองเข้าไปใกล้ๆ และเมื่อเขาสัมผัสน้ำแข็งพลังลึกลับก็พุ่งขึ้นไปที่แขนของเขา และทำให้เขาต้องนึกถึงความทรงจำทั้งหมดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เมื่อจูเลียนดึงมือออกผิวหนังของเธอก็แดงขึ้น ในขณะนั้น เองจูเลียนก็ถูกหมอเคสพบตัว ซึ่งต่อมาก็พบว่าเป็นอดีตคนรักของเขาเธอไม่เชื่อว่า เขาจะสามารถอยู่ห่างจากปัญหาได้แต่ยังคงขอร้องให้เขาทำตัวดีๆเพราะโปรเจกต์นี้สำคัญกับเธอมากในคืนนั้นจูเลียนฝันถึงบางสิ่งบางอย่างที่เรืองแสงอยู่ภายในน้ำแข็ง ขณะที่เขาเดินตามรอยนั้น เขาสัมผัสได้ถึงบางอย่างอยู่ข้างหลังและหันกลับไปมองพลังงานลึกลับนั้นทำให้เขาเห็นภาพของจักรวาลเหตุการณ์ในนิวเม็กซิโกและสิ่งมีชีวิตประหลาด ในขณะนั้นจูเลียนตื่นขึ้นอีกครั้งโดยไม่แน่ใจว่าเขาฝันไปหรือเปล่าในตอนเช้า ไนลาแสดงให้จูเลียนดูการทดลองเกี่ยวกับอาหารดัดแปลงพันธุกรรม ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถปลูกข้าวโพดในแอนตาร์กติกาได้อุณหภูมิในทุ่งข้าวโพดค่อนข้างอบอุ่น ดังนั้นทีมงานจึงทำงานโดยสวมเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ตัว จูเลียนสังเกตเห็นว่าเคทเข้ากับสตรูปได้ดีมาก และรู้สึกอิจฉา ในระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่รัฐบาลและรัฐมนตรีกลาโหมกำลังตรวจสอบประวัติของจูเลียนจีอารัตและบัคแมนปรากฏว่าจูเลียนเคยมีพฤติกรรมไม่ดีกับนักเรียนคนหนึ่งในอดีตและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงลาออกจากการสอนหนังสือไปทำงานให้กับองค์การนาซาแทนนักเรียนคนนั้นก็คือเคทพวกเขายังตรวจสอบสัญญาณที่องค์การนาซาส่งให้พวกเขาและพบว่ามันเหมือนกับสัญญาณที่ส่งมาในปี 1947 ทุกประการ ที่ฐานทัพ โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสารกริชัมซึ่งเล่าว่าเขาพบสัญญาณจากน้ำแข็งได้อย่างไรระหว่างมื้อเที่ยงทั้งคู่ไปที่ห้องอาหารและจูเลียนได้พบกับลูกเรือที่เหลือพวกเขาถามเขาเกี่ยวกับงานของเขาและสตราบก็ล้อเลียนเขาที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวต่อมาลูกเรือก็พบว่าระบบสื่อสารขัดข้องซึ่งมักเกิดขึ้นบ่อยครั้งเมื่อมีพายุจูเลียนตรวจสอบวัตถุนั้นและรู้สึกทึ่งที่หิมาลายไปมาก เธอจึงชี้ให้เห็นว่าตอนนี้พวกเขาแทบจะมองเห็นวัตถุนั้นได้แล้วไนลาคิดว่าเธอรู้สึกถึงแรงกระตุ้นระดับต่ำที่ข้อต่อของเธอ แต่เมื่อเธอพยายามสัมผัสน้ำแข็งจูเลียนก็เตือนเธอไม่ให้ทำ เมื่อกริชัมพบสัญญาณครั้งแรก สัญญาณนั้นไม่ได้เป็นฮาร์มอนิกซึ่งหมายความว่าตอนนี้มีความถี่แยกกันสองความถี่หรือมากกว่านั้นที่รวมกันเป็นสัญญาณเดียว เนื่องจากจูเลียนไม่สามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียมได้เขาจึงโน้มน้าวให้กริชัมหาเสาอากาศให้เขาและเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ของเขาเข้ากับเสาอากาศนั้นเพื่อให้เขาสามารถวิเคราะห์สัญญาณต่อไปได้ เพราะน้ำแข็งเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยมันดูเหมือนกับสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนและเมื่อเคสสัมผัสมันเธอก็ถูกไฟช็อต พวกเขาสรุปว่าวัตถุดังกล่าวเป็นหินอัคนีที่เกิดจากการปะทุซึ่งชี้ไปยังอุกกาบาต สัญญาณดังกล่าวเหมือนกับข้อมูลการค้นหาเครื่องบินทุกประการ ดังนั้นจูเลียนจึงเชื่อว่ามันคือกล่องดำขณะที่เขารีบกลับไปที่คอมพิวเตอร์เขาก็อธิบายทฤษฎีของเขาว่าวัตถุนี้ตกลงมาบนพื้นโลกโดยไม่ได้ตั้งใจและมันกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือโดยใช้ข้อมูลใหม่ทั้งหมดนี้รวมกับคณิตศาสตร์ในที่สุดจูเลียนก็สามารถถอดรหัสข้อความบางส่วนได้ พวกเขายังคงไม่เข้าใจมันและสตราวก็ล้อเลียนเขาเรื่องนี้กลุ่มคนทั้งหมดพักทานของว่างและสตราวก็ยืนกรานว่าความคิดเรื่องมนุษย์ต่างดาวนั้นมันบ้ามากแต่คนอื่นๆเห็นด้วยกับทฤษฎีของจูเลียนในขณะนั้นพวกเขาถูกเรียกตัวกลับไปที่ห้องซ่อมบำรุงเพราะลูกเรือคนหนึ่งพบรอยยับบนวัตถุนั้น ทีมงานหารือกันถึงแนวคิดในการเปิดฐานทัพและเคสก็กังวลเกี่ยวกับไวรัส หรือสิ่งมีชีวิตก่อโรคอื่นๆแต่สตราบชี้ให้เห็นว่าห้องแลบเป็นสภาพแวดล้อมที่ปิดและพวกเขาทั้งหมดก็ตกลงที่จะเปิดมันในตอนเช้าในขณะเดียวกันบัคแมนถูกเรียกตัวไปที่ทำเนียบขาวเพื่อหารือเกี่ยวกับข่าวร้ายบางอย่างเกี่ยวกับวัตถุลึกลับนั้นการติดต่อกับฐานทัพยังคงเป็นไปไม่ได้เนื่องจากสภาพอากาศแต่รัฐบาลได้ร่วมมือกับเรือดำน้ำรัสเซียแล้วและส่งมันไปที่ฐานทัพพร้อมหัวรบนิวเคลียร์ที่พร้อมจะยิง วัตถุดังกล่าวยังคงสร้างกระแสไฟฟ้าอยู่ภายในแต่ตอนนี้พวกเขาสามารถสัมผัสได้โดยไม่บาดเจ็บจากนั้นจึงใช้เลื่อยตัดวัตถุออกโดยพบชั้นที่นุ่มกว่าอยู่ใต้ชั้นแข็งด้านนอกจิเรกหยิบชิ้นส่วนจากวัตถุนั้นและยืนยันว่าเป็นโลหะผสมคาร์บอนที่ถูกความร้อนสูงข้อความบนคอมพิวเตอร์ของจูเยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและเขาบอกนิลว่าวัตถุนั้นกำลังพยายามสื่อสารเมื่อนิลบอกว่ามันเหมือนกับวิดีโอเกมมันเมสมันทำให้เขามีแนวคิดว่าจะจัดการกับข้อความนั้นอย่างไรและหลังจากลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้งในที่สุดเขาก็แปลมันได้ ข้อสำเร็จข้อความนั้นระบุว่าห้ามเปิด จูเลียนและเนลาตกใจมากและวิ่งไปที่อู่ซ่อมบำรุงแต่เมื่อไปถึงก็สายเกินไปแล้วพลังงานเรืองแสงกำลังพุ่งออกมาจากวัตถุและทำให้คนเลื่อยกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดร่างกายของเขาเริ่มละลายและในไม่ช้าก็เกิดการระเบิดขึ้นทำให้ลูกเรือหลายคนได้รับบาดเจ็บและวัตถุส่วนใหญ่ในห้องถูกทำลายนอกจากนี้ยังทำให้เครื่องปั่นไฟหยุดทำงานซึ่งจะปิดไฟในฐานจนกว่าแบตเตอรี่ฉุกเฉินจะเข้ามาทำงาน หลังจากได้ไฟฉายมาบ้างแล้ว ส่วนที่เหลือของกลุ่มก็ลงไปที่อ่าวเพื่อตรวจสอบพนักงานที่ได้รับบาดเจ็บทุกคนยังมีชีวิตอยู่ยกเว้นคนเลื่อยที่ถูกไฟคลอกตายเมื่อพวกเขามองดูรูที่เลื่อยทิ้งไว้ในวัตถุอย่างใกล้ชิดพวกเขาก็ประหลาดใจเมื่อพบชิ้นส่วนอินทรีย์ที่ดูแปลกประหลาด นักบินโทนี่จิ้มมันด้วยด้ามไม้กวาดและเยื่อก็เริ่มไหม้จนรูใหม่เผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายในวัตถุจริงๆมนุษย์ต่างดาวที่ถูกแช่แข็งพวกเขาไม่สามารถบอกได้ว่ามนุษย์ต่างดาวกำลังนอนหลับหรือตายไปแล้วทันใดนั้นนอนเนลาก็บอกว่าเธอรู้สึกป่วยในขณะที่จมูกของเธอเริ่มมีเลือดออกเธอล้มลงบนเข่าและใบหน้าของเธอก็เริ่มละลายเช่นกันในไม่ช้าพนักงานก็เริ่มเผชิญกับสถานการณ์เดียวกันมากขึ้นเรื่อยๆทำให้กลุ่มคนตระหนักว่ามีไวรัสบางชนิดที่หลุดออกมาจากวัตถุและตอนนี้ลอยอยู่ในอากาศทำให้พวกเขาเสียชีวิตทีละคนกริชัมพยายามติดต่อใครบางคนเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ระบบสื่อสารยังคงใช้การไม่ได้เกียราชอธิบายว่าโรคบางครั้งจะค่อยๆดำเนินไปช้าลงเพื่อหลีกเลี่ยงการฆ่าสิ่งมีชีวิตที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ดังนั้นจึงมีโอกาสที่ผู้รอดชีวิตอาจติดเชื้อด้วยเช่นกันในขณะที่กลุ่มคนกำลังต่อสู้กันว่าจะทำอย่างไรเอเลี่ยนก็ลืมตาขึ้น เมื่อลูกเรือหันไปดูหน้าจออีกครั้งสัตว์ประหลาดนั้นก็หายไปจากอ่าวแล้วพวกเขาตกลงกันว่าจะออกตามหาสัตว์ประหลาดนั้นและไปเอาปืนที่นักบินนำมาให้ลูกเรือเริ่มค้นหาบริเวณอู่ซ่อมบำรุงโดยใช้ไฟฉายเพียงอย่างเดียวสเตรเบอร์รู้สึกกลัวเมื่อรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ด้านหลังแต่ปรากฏว่าเป็นเคสเท่านั้นกริชัมก็กำลังค้นหาเช่นกันโดยไม่รู้ว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้าดูเขาอยู่จากระยะไกล ขณะที่จูเลียนพยายามปีนข้ามกล่องเพื่อไปยังชั้นฐานถัดไปเคสก็ปิดไฟในห้องที่ไม่ได้ใช้และจูเลียนก็ตกลงมาเขาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วและเริ่มติดตามเสียงประหลาดจนกระทั่งพบเอเลี่ยนในที่สุดซึ่งดูเหมือนจะกลัวจูเลียนวางไฟฉายลงพร้อมพูดจาอ่อนโยนเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นมิตรมนุษย์ต่างดาวค่อยๆออกมาและเอากรงเล็บไว้ใกล้ไฟฉายดูดซาบพลังงานจนหลุดออกไป จากนั้นมนุษย์ต่างดาวก็เข้ามาหาจูเลียนและจับหัวของเขาด้วยมือทั้งสองข้างอย่างระมัดระวังเพื่อแบ่งปันพลังงานเมื่อมนุษย์ต่างดาวลืมตาขึ้นจูเลียนก็เริ่มเห็นภาพนิมิตอันงดงามของจักรวาลที่เหลือ ในขณะนั้นคนอื่นๆก็ปรากฏตัวขึ้นและทราวก็บอกให้โทนี่ยิงปืนกระสุนนั้นไปโดนเอเลี่ยนและจากบาดแผลที่เกิดขึ้นลำแสงพลังงานอันทรงพลังก็พุ่งออกมาทำให้โทนี่และกริชมันล้มลงขณะที่พวกเขาพยายามเข้ามาใกล้เมื่อพลังงานทั้งหมดถูกขับออกไปแล้วเอเลี่ยนก็ตกลงมาและตายทำให้ร่างกายของมันสลายไปจนหายไป โทนี่อธิบายว่าเขาคิดว่าเอเลี่ยนต้องการฆ่าจูเลียนแต่เขาไม่เห็นด้วยโดยบอกว่าการสัมผัสของเอเลี่ยนทำให้รู้สึกปลอดภัยความกลัวไม่ได้เปลี่ยนไปจนกระทั่งโทนี่ปรากฏตัวขึ้นในขณะนั้นทำเนียบขาวพบช่องโหว่ในพายุในที่สุดและติดต่อกับฐานทัพบัคแมนอธิบายว่าพวกเขารู้เรื่องเอเลี่ยนและการติดเชื้อ ดังนั้นจูเลียนจึงรับรองกับเขาว่าโรคนี้ไม่ได้ออกจากฐานทัพไป จากนั้นบัคแมนก็เล่าให้พวกเขาฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ในนิวเม็กซิโกและเชื้อโรคที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ต่างดาวซึ่งมนุษย์ต่างดาวมีภูมิคุ้มกันต่อมัน สิ่งมีชีวิตเหล่านี้สื่อสารกันผ่านโทรจิตและได้ฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างบนดาวอังคารไปแล้วเมื่อจูเลียนประกาศว่ามนุษย์ต่างดาวตายแล้วรัฐมนตรีกลาโหมจึงตัดสินใจว่าการระเบิดฐานทัพคือทางเลือกเดียวที่พวกเขามีเพื่อกำจัดไวรัส เขาต้องการให้บัคแมนโกหกลูกเรือและบอกว่าความช่วยเหลือกำลังมาแต่บัคแมนปฏิเสธ และบอกเพียงว่าเรือดำน้ำรัสเซียกำลังมา จูเลียนอ่านระหว่างบรรทัด และถามว่าพวกเขามีเวลากี่ชั่วโมง ซึ่งบัคแมนตอบไปว่า 3 ชั่วโมง หลังจากการสนทนาจบลงสตราก็ตกใจและบอกว่าเขาต้องการขึ้นเครื่องบินแม้ว่าพายุจะแรงก็ตาม จูเลียนเตือนเขาว่าพวกเขาติดเชื้อและการจากไปหมายถึงการนำไวรัสออกไปสู่โลกภายนอกแต่สตราคิดว่าถ้าพวกเขาติดเชื้อจริงๆ พวกเขาคงตายไปแล้ว เมื่อเรือดำน้ำเข้ามาใกล้นักวิทยาศาสตร์ก็ตรวจเลือดเพื่อยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้รับเชื้อแม้ว่าจูเลียนจะชี้ให้เห็นว่าไวรัสชนิดใหม่นี้อาจมีขนาดเล็กมากและซ่อนตัวอยู่ในโปรตีนก็ตาม สตราโกรธและเขาก็ด่าเธอขณะที่พยายามโจมตีเธอแต่จูเลียนเคลื่อนไหวเร็วกว่าและต่อยเขาจนล้มลงคนอื่นๆ สงสัยว่าสตราและโทนี่จะพยายามออกไปอยู่แล้ว จึงคว้าปืนของโทนีและเดินไปเปลี่ยนรหัสผ่านที่กุญแจในเรือดำน้ำของรัสเซียพวกเขาเตรียมยิงนิวเคลียร์ในอีก 18 นาที ที่ฐานเคทและจูเลียนเปลี่ยนกุญแจสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว และจับมือกันปลอบใจกันจนกว่าจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในห้องอาหารสตราและโทนี่กระโจนเข้าใส่กริชัมพร้อมกันและใช้ส้อมแทงที่คอของเขาในการต่อสู้นั้นปืนถูกยิงหลายครั้งและกระสุนก็ไปโดนผนังเพดานและไหล่ของเจราร์ด เมื่อกริชัมหมดสติสตราและโทนี่คว้าปืนแล้ววิ่งหนีในเวลาเดียวกันกับที่จูเลียนและเคทกลับมาสตรายิงอีกครั้งและยิงโดนไหล่ของเคทด้วยกีรารู้ว่าชายทั้งสองจะหนีออกไปทางท่อระบายน้ำในทุ่งข้าวโพดจึงไล่ตามจูเลียนไปสตราและโทนี่ยิงประตูที่ล็อกทั้งหมดจนไปถึงทุ่งข้าวโพดได้สำเร็จ ขณะที่พวกเขาวิ่งหนีการปรากฏตัวของพวกเขาทำให้ข้าวโพดตายหมดแสดงให้เห็นว่าพวกเขาติดเชื้อจริงๆโทนี่เปลี่ยนใจและต้องการอยู่ต่อแต่สตรายังต้องการหลบหนีและขู่โทนี่ด้วยปืนในขณะนั้นจูเลียนปรากฏตัวที่หน้าต่างและสตรายิงเขาก่อนแต่จูเลียนหลบได้ทันเวลาโทนี่ใช้การเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อกระโจนเข้าหาสตราและเริ่มต่อสู้เพื่อแย่งปืนหลังจากต่อสู้กันสักพักสตราก็เอาชนะเขาได้และยิงเขาล้มลง เมื่อได้ยินเสียงจูเลียนเข้ามาใกล้สตราก็วิ่งหนีต่อไปทำให้ต้นไม้ในห้องตายหมดทุกต้นที่เดินผ่านไปเขาพยายามยิงจูเลียน2-3 ครั้งแต่ก็ล้มเหลวทุกครั้งในที่สุดทั้งสองคนก็เข้าไปในท่อและรีบเดินผ่านไปอย่างรวดเร็วเพื่อไปเจอบันไดขนาดใหญ่การไล่ล่าดำเนินต่อไปขณะที่พวกเขาขึ้นไปและสตราก็ยิงต่อไปแต่ก็ไม่เป็นผล ในที่สุดเมื่อเขาไปถึงช่องฟักไข่เขาก็รีบวิ่งออกไปทันทีแต่กลับพบกระแสพลังงานที่กักขังเขาเอาไว้จูเลียนออกมาเช่นกัน แต่มีสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นขัดขวางไม่ให้เขาขยับตัวต่อไปเขาพยายามบอกสตราไม่ให้ขยับตัวและหายใจช้าๆแต่สตราไม่ฟังและยังคงตื่นตระหนกเพราะหายใจไม่ออกพลังงานค่อยๆปกคลุมร่างของสตราและสลายร่างของเขาจนไม่เหลืออะไรอีกแล้ว พลังงานค่อยๆครอบคลุมจูเลียนเช่นกันเพื่อแสดงให้เขาเห็นสถานที่อื่นๆในจักรวาลและอาวุธนิวเคลียร์ที่กำลังเข้ามา ในที่สุดจูเลียนก็เข้าใจว่ากระแสพลังงานคือยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวที่เข้ามาช่วยเหลือมนุษย์ต่างดาวที่ตายไปแล้วและเขาจึงวิ่งกลับเข้าไปข้างในเพื่อพาผู้รอดชีวิตที่เหลือได้แก่เคทเกียราและนักวิทยาศาสตร์สาวเขาเปิดประตูหน้าเพื่อออกไปข้างนอกเร็วขึ้นคนอื่นๆค่อนข้างระมัดระวังในตอนแรกแต่พวกเขาก็เข้าใจได้อย่างรวดเร็วเมื่อเห็นมนุษย์ต่างดาวสองคนอยู่ในกระแสพลังงาน เด็กสาวและเจราร์ดเดินไปข้างหน้าก่อนจากนั้นเคทและจูเลียนก็เดินตามพวกเขาไปโดยจับมือกันยานอวกาศดูดซับพวกเขาทั้ง4คนและบินออกไปก่อนที่อาวุธนิวเคลียร์จะโจมตีฐานทัพทำให้ฐานระเบิดไม่กี่ชั่วโมงต่อมารัฐบาลส่งข่าวปกปิดว่าฐานทัพถูกทำลายโดยเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทดลองและเรียกผู้เสียชีวิตทั้งหมดว่าเป็นฮีโร่ที่ล้มตายอย่างไรก็ตามผู้รอดชีวิตทั้ง4คนกำลังบินผ่านอวกาศ